ปลื้มจิตเผยคำพูดโค้ชอ๊อดที่ฟังแล้วเจ็บจี๊ดก่อนใช้เป็นแรงฮึดพาคว้าแชมป์เอเชีย หน่องปลื้มจิตร์ถินขาว 1 ใน 7 เซียน ตำนานวอลเลย์บอลหญิงไทย ย้อนคำพูดโค้ชอ๊อดที่ฟังแล้วเจ็บจี๊ดก่อนจะเปลี่ยนเป็นแรงฮึดสู้ พาคว้าแชมป์เอเชีย 2009 วันศุกร์ที่ 7 เมษายน 2566 ปลื้มจิตร์ถินขาว 1 ใน 7 เซียนตำนานวอลเลย์บอลหญิงไทย ออกมาเล่าเรื่องราว ย้อนความหลังที่จำไม่เคยลืม ผ่านรายการชิงร้อยเดอะสตอรี่โดยเผยว่าเคยโดนโค้ชอ๊อดหัวหน้าผู้ฝึกสอนวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ในขณะนั้นดูหลังเกมพ่ายญี่ปุ่น ในศึกชิงแชมป์เอเชีย 2009 ว่าขอบคุณนะที่ทุกคนแสดงความโง่ให้โลกเห็น โดยหน่องได้กล่าวว่าย้อนหลังกลับไปเมื่อปี 2009 ที่เราได้แชมป์เอเชีย นอกนั้นดีที่สุดคือที่ 3 เรื่องมันเริ่มต้นตั้งแต่แมตช์แรกที่เราเจอญี่ปุ่น เราก็แพ้ปกติ แต่อาจารย์อ๊อดมาถึงเขาก็ด่าด่าเหมือนไม่เคยแพ้มาก่อน วันนั้นโค้ชอ๊อดพูดว่าขอบคุณนะที่ทุกคนแสดงความโง่ให้โลกเห็น หลังจากนั้นก็สวนเลย และเราก็ทะเลาะกัน อาจารย์อ๊อดก็งอน เดินออกจากห้องไป อาจารย์แกก็งอนไม่นัดซ้อมเช้า รอแข่งเย็นทีเดียว เจอหน้ากันก็ไหว้ปกติแต่ไม่คุยกัน หลังจากเหตุการณ์วันนั้น เราได้คุยกับโค้ชยะและโค้ชด่วนกุนซือวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยคนปัจจุบัน โดยทั้งสองคนช่วยคุยให้พวกเราปรับเข้าหากัน เราก็คุยกันด้วยว่าอยากเอาชนะอาจารย์อ๊อดให้แกด่าเราไม่ได้ แล้วนุสลาหรือวันนานี่แหละไปบนแบบไม่บอกใคร ว่าถ้าผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศจะให้โค้ชวิ่งรอบโรงแรม และเราก็ชนะญี่ปุ่นเข้ารอบชิงกับจีน โค้ชก็วิ่งให้เราจริงๆ หลังจากนั้นอาจารย์อ๊อดก็เลี้ยงฉลองเลย เพราะมันเกินเป้าแล้ว พูดคุยหยอกล้อสนุกสนานมาก พอเข้าไปชิงปรากฏว่าเราชนะจีน 3-1 เป็นประวัติศาสตร์เลย เรากลับมามีสื่อไปทำข่าวเพียบ เราตกใจมากที่ทุกคนรู้ว่าเราชนะ หลังจากนั้นชีวิตเราก็เปลี่ยนไปเลยค่ะ วอลเลย์บอลมีคนรู้จักมากขึ้น ไปแข่งที่ไหนก็มีถ่ายทอดสดให้คนไทยได้ดู